เอานะครับ ต่อไปเรามาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 เนี่ยก็บอกว่าแม่ค้าบรรจุขนม 15 ชิ้นใน 1 ถุง และบรรจุขนม 19 ถุงใน 1 กล่อง ถ้ามีขนม 3,990 ชิ้น จะได้ขนมกี่กล่องนะครับนะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือตรงนี้นะครับ ถ้ามีขนม นะ ถ้ามีขนม 3,990 ชิ้นเนี่ย จะได้ใช่ไหมครับ จะได้ขนม กี่กล่อง นะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เด็กๆถ้ามีปากกาเนี่ยเด็กๆก็ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ คราวนี้จะรู้ได้ยังไง เราก็ไปดูครับ15 ชิ้นเนี่ยใน 1 ถุงนะครับเราอาจจะวาดรูปนะ15 ชิ้นใน 1 ถุงนะ1ถุงมี15 ชิ้น ครับ นะ และบรรจุขนม19 ถุงใน 1 กล่องนะครับ ครูเชียร์ก็เคยสอนแล้วนะให้นึกรูป19 ถุงใน 1 กล่องก็ นะ1ถุงมี15 ชิ้นนะจุดจุดจุดไปเรื่อยนะครับ19 ถุงนะทั้งหมด19 ถุง ถูกบรรจุไว้ใน1กล่องอ้อเนี่ยโดนครอบไว้ใน1กล่อง นะฮะ เพราะฉะนั้น คราวนี้เราจะรู้แล้วล่ะว่า1กล่องเนี่ย มันก็จะเท่ากับกี่ชิ้นถูกไหมครับจากรูป1กล่องจะได้กี่ชิ้นนะก็จะเท่ากับ15นะฮะ1ถุงมี15ชิ้น1กล่องเนี่ยมี19ถุง นะก็เอา15คูณ กับ19นะครับ นะ มันก็จะกลายเป็นจำนวนชิ้นใน1กล่องออกมา1กล่องก็มี15คูณ19ชิ้นนะ นะ อ้าวได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ไม่รู้ นะครับ ก็คูณเลยคูณเลยนะครับ นี่ต้องตั้งคูณนิดหนึ่งนะครับ ขอตั้งคูณที่1นะครับ5 9 4 5 ทด4นะ9 1 9ได้135ครับ นะอันนี้ก็ใส่0นะครับ1คูณ15ได้15นะบวกกันได้5ได้8ได้2ครับ เพราะฉะนั้นใน1กล่องจะมี285ชิ้น นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อ รู้แล้วครับว่า 1 กล่องมี 285 ชิ้น คราวนี้เรามี 3,390 ชิ้น มันจะได้กี่กล่อง นะ อยากรู้ได้กี่กล่องก็เอาจำนวนใน 1 กล่องเนี่ยคือ 285 ชิ้นเนี่ย นะ กี่ครั้งครับถึงได้ 3,990 ก็ต้องเอา 3,990 หารใช่ไหมหาร 285 ชิ้น เพราะว่าใน 1 กล่องเนี่ยมันมี 285 ชิ้น นะครับ นะ อันนี้ขอซูมเอานิดหนึ่งนะครับ หารนะครับ ก็ดูซิว่า เอาจำนวนชิ้นใน 1 กล่องไปหารเนี่ยนะฮะมันจะได้กี่กล่อง เราก็ต้องตั้งหารยาวนะครับ เรามาตั้งหารยาวตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกัน ครับหาร285นะครับ285กี่ครั้งครับ ได้399นะต้อง1ครั้งแน่นอน ลบกันก็เหลืออะไรครับ เหลือ4นี่เหลือ1อันนี้ก็เหลือ1นะชักสูตร นะ285กี่ครั้งได้ 1,140 นะครับ อันนี้ เราก็มาดูที่เลขเนี่ย285เนี่ยมันก็เกือบจะ300แล้วนั่นก็น่าจะประมาณ3ครั้ง3ครั้งไม่ได้นะ3 5 15ต้องลงได้0ก็น่าจะ4ครั้งถูกไหมครับ ลอง4ดูสิ ได้ไหม น่าจะได้นะ4 5 20นะ4 5 20ใส่0ทด2นะ4 8 3 2ทด2เป็น3 4นะใส่4ทด3นะ4 2 8 8ทดอีก3 11โอ้พอดีเลยนะครับ นะก็ลบกันเหลือ0นะ เพราะฉะนั้นหารเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด14นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบหารเรียบร้อยแล้วก็คือตอบทั้งหมด14กล่องนั่นเอง นะครับ นะ กลับไปดูที่โจทย์ถามนิดหนึ่งนะโจทย์ถามว่านี่ได้กี่กล่องนะ เราก็ทบทวนนิดหนึ่ง นะ บรรจุขนม15ชิ้นใน1ถุง นะ และบรรจุขนม19ถุงใน1กล่อง ใน1กล่อง 1กล่องมีชิ้นก็เอามาคูณกันได้เท่านี้ ชิ้น ก็เอาจำนวนชิ้นไปหารจำนวนขนมทั้งหมดนะ มีจำนวนชิ้น1กล่องมาหารแล้วก็ได้14ฮะ14กล่องครับคราวนี้ก็ตอบ14โอเคครับ ถือว่าข้อนี้ไม่ยากนะครับแต่ต้องใช้วิธีการ หารคูณให้คล่องนะฮะถ้าหารคูณผิดสักหนึ่งขั้นตอนเนี่ยก็คือผิดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆตรวจสอบให้ดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม